สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊ยพาเที่ยวดูโบสถ์โบราณอายุหนึ่งร้อยกว่าปีที่ตำบลทับมา อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ เป็นโบสถ์เก่าแก่ เป็นโบสถ์ที่ชาวทับมาเคารพนับถือ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มีจุดชมวิวของวัดโบสถ์ด้วยนะคะ พาเดินชมรอบๆโบสถ์โบราณนะคะ เป็นโบสถ์ที่มีอายุเก่าแก่ สวยงามมากเลยค่ะ บริเวณรอบๆโบสถ์ก็มีต้นไม้นะคะ ต้นไม้ร่มรื่นสวยงามมากเลยค่ะ ถ้ามีการพัฒนาบริเวณนี้ให้ดี แม่อุ๊ยคิดว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้านำร้านค้าแม่ค้าแม่ขายออกห่างจากตัวโบสถ์สักนิดนึง จะสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าการถ่ายรูปเนี่ย
อืม จะดูหนัง
ทำให้ได้วิวโบสถ์ที่สวยงามนะคะ โอ้ น่าทึ่งมากเลยนะคะ ที่มีโบสถ์แบบนี้หลงเหลืออยู่ในเมืองใกล้เมืองระยองมากๆเลยค่ะ ที่บ้านแม่อุ๊ยที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีก็มีโบสถ์ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สวยงามแต่ว่ายังไม่มีการทนุบำรุงหรือว่าปรับปรุงให้ดีนะคะ ดูเหมือนว่าจะสวยกว่าโบสถ์นี้อีกนะคะ ที่บ้านแม่อุ๊ย ที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีโบสถ์นั้นจะอยู่ที่วัดหัวเมืองนะคะ โบสถ์นี้ได้รับการดูแลอย่างดีมากเลยค่ะ สวย สวยมากเลยนะคะ แล้วบริเวณโบสถ์ก็มีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลย ในโบสถ์ก็จัดไว้อย่างดีเลยค่ะ ชื่นชมมากเลยค่ะ สวยงามค่ะ โอ้โห คนโบราณสร้างโบสถ์ได้ขนาดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะ พา พาเข้าไปดูในโบสถ์กันค่ะ
โอ้
ก็มีพระประธาน
โอ้ พ่อดูไม้ดิ
แล้วทางวัดก็ได้จัดที่นั่งและบทสวดมนต์ให้ โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าเงียบแล้วก็สงบกว่านี้ คิดว่าจะดีค่ะ จะมีคนมาท่องเที่ยวอีกเยอะเลยนะคะ พระประธานในโบสถ์ก็สวยงามมากๆ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าชื่นชมมากเลยนะคะ ถ้ามีการจัดการให้เงียบแล้วก็สงบกว่านี้นะคะ จะมีประชาชนมาเที่ยวชมอีกเยอะเลยค่ะ พาชมรอบๆบริเวณโบสถ์กันค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่อุ๊ยจะพาไปที่ท่าน้ำ แล้วก็พาไปจุดชมวิวที่เป็นจุดชมวิวของวัดโบสถ์นะคะ ไปเลยค่ะแม่อุ๊ยลืมถ่ายบริเวณท่าน้ำนะคะ ท่าน้ำก็อยู่ติดกับวัดนะคะ อันนี้แม่อุ๊ยขึ้นมายังเจดีย์ด้านบนที่เป็นจุดชมวิวค่ะ ของวัดโบสถ์ค่ะเจดีย์เก่าค่ะ แล้วได้รับการทนุบำรุงปรับปรุงสวยงามมากเลยค่ะ เอ้า หนีหมดเลย กลัวคนนี่นะ <laughs> เอ้า ไปไหนอะ <laughs> โอ้ยเจดีย์นี้ตั้งอยู่บนเนินภูเขานะคะ มีเส้นทางขี่จักรยานด้วยนะคะ รอบๆเจดีย์ก็เป็นป่าไม้ค่ะ ต้นไม้ต้นใหญ่สูง สูงใหญ่ทุกต้นเลยนะคะ น่าอนุรักษ์ไว้นะคะ สวยงามที่สุดเลยค่ะ วันนี้มาชมวิวที่วัดโบสถ์ทับมาระยอง มาดูวิวบนเขาที่มีเจดีย์นะคะ ทำไมหมู่นี้ขึ้นแต่เขา เจอแต่เจดีย์ โอ้สวย เจดีย์สวย ด้านข้างจะมีหอไว้ชมวิวค่ะ แต่ด้านในนั้น
อันนี้เป็นหอชมวิว
ไม่ได้ ไม่ได้ทนุบำรุงนะคะ แต่ก็สะอาดสะอ้านดีค่ะ
จะอยู่ตรงข้ามกับ เจดีย์เลยค่ะ สวย เจดีย์สวยมาก อันนี้เดินขึ้นไปบนหอดู ชมวิวค่ะ ชมวิวเมืองระยอง
หอชมวิวนี่ท่าทางจะโดนขโมยหมดนะคะ มีราวไว้จับแล้วก็มีสายไฟเนี่ยไม่เหลือแล้วนะคะ แต่เป็นหอชมวิวที่สูงแล้วก็ดูวิวเมืองได้ดีเลยนะคะ
ไปพ่อ ฮะ
ก่อสร้างไว้ได้ดีแต่ว่าน่าจะโดนขโมยตัดไปหมดแล้วค่ะ
โอ้
ทั้งราวจับเหล็กอะไรพวกนี้นะคะ
เป็นโรคกลัวความสูงแน่เลย เสียวอะ พ่อดูนู่น มีอ่างเก็บน้ำ ฮะ พ่อไม่ไปกลัว
ที่กลัวเป็นเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะกัน
พ่อเอาไป
โดนตัดขโมยไปหมดอะนะคะ มันไม่มีเหล็กกันเลยค่ะบนหอดูวิวอะค่ะ แต่ก็สวยงามค่ะ เจดีย์ก็สวยมากเลยค่ะ อยู่บนเนินเขา อันนี้เป็นละจุดชมวิวเมืองระยองนะคะ แล้วก็มีสะพานแขวนยื่นออกไปเพื่อเอาไว้ชมวิวค่ะ จัดสร้างได้สวยงามมากเลยค่ะ มีดอกไม้ประดับตกแต่งสวยงาม รอบๆสถานที่นะคะ แม่อุ๊ยก็ไม่ได้ถ่ายดอกไม้ให้ดูเหมือนไปเมืองเหนือเลยนะคะ ดอกไม้ก็มีหลายชนิดเลยค่ะ พาเพื่อนๆชมดอกไม้กันก่อนค่ะไปค่ะ ไปเดินเล่นสะพานแขวนกันนะคะ ระยะทางก็ใช้ได้เลยค่ะ มั่นคงแข็งแรงดีค่ะ มีอ่างเก็บน้ำให้ชมนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำของ East Water นะคะ ฝั่งด้านอ่างเก็บน้ำนั่นจะเป็นเขตติดต่อกับอำเภอนิคมพัฒนาค่ะ ชมวิวได้กว้างไกลสวยงามมากค่ะ แล้วก็มีดอกไม้ให้ชมเป็นระยะระยะ มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาชมวิวกันตลอดนะคะ ห่างจากอำเภอสัตหีบ ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะไปไหนก็ขับรถเล่นมาเที่ยวได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปให้แม่อุ๊ยนะคะ ก็จะพาท่องเที่ยวไปตามสถานที่บริเวณใกล้ๆบ้านก่อนนะคะ ชื่นชมดอกไม้ที่เขาเอามาตกแต่งก็เป็นอาหารตาชั้นเลิศเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปสำหรับคลิปนี้ ก็ขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะคะ ได้ออกกำลังกายออกมีเหงื่อ ได้ออกกำลังกายมีเหงื่อออกก็ทำให้ร่างกายสดชื่นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกลับก่อนนะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ